เฉลยโจทย์ของไหลข้อ 50 นะครับ ใน part พลศาสตร์ของไหลนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเบอร์นูลีนะครับ โอเคครับ ดูโจทย์เลยครับ ข้อ 50 นะครับ ข้อใดกล่าวผิดกับหลักการของแบร์นูลีนะครับ หลักการของแบร์นูลีกับหลักของแบร์นูลีนะครับ ข้อ 1 ครับ ของไหลเคลื่อนที่โดยไม่มีการหมุน อันนี้ถูกนะครับ ข้อ 2 ครับ ของไหลมีการเคลื่อนที่โดยไม่มีแรงต้านภายในของไหลนะครับ ถูกครับ ข้อ 3 ครับ ของไหลเคลื่อนที่โดยมีความหนาแน่นคงตัว ถูกครับ ข้อ 4 ครับ ของไหลมีความดันเพิ่มขึ้นเมื่อมีอัตราเร็วเพิ่มขึ้น ข้อนี้ผิดนะครับ ถ้าอัตราเร็วเพิ่มขึ้น ความดัน ถ้าอัตราเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ความดันจะลดลงนะครับ ผิดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าข้อใดกล่าวผิดก็เลยเลือกตัวเลือกที่ 4 ครับ